สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2567 เป็นดวงภาพรวมนะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะค่ะเราจะมาเปิดดวงกันเลยนะคะก่อนอื่นอาจารย์ขออนุญาตนะคะเทพเทวดา ครูบาอาจารย์ที่คุ้มครองชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรนะคะขออนุญาตเปิดทางให้อาจารย์ทำนายทายทักดวงชะตาของชาวพิจิกได้แม่นยำชัดเจนตรงประเด็นนะคะโอเค เรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ ว้าวพลังงานใบแรกก็ขึ้นมาโดดเด่นเลยค่ะไพ่จักรพรรดินีค่ะ The Empress ค่ะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความมั่งคั่งร่ำรวยได้นะคะ ความอุดมสมบูรณ์ค่ะไพ่ใบนี้เป็นดาววีนัสดาวพระศุกร์นะคะดาวการเงินดาวความรักที่โดดเด่นได้ด้วยนะคะ พลังงานใบถัดไปเป็นเรื่องของงานค่ะเจ็ดไม้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของงานนะคะ ท่านจะประสบความสำเร็จท่านอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หญิง เจ้านายผู้หญิงหัวหน้าผู้หญิงเพื่อนผู้หญิงก็ได้ ช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนทำให้งานท่านเนี่ย สำเร็จได้รวดเร็วเพราะเรามีเขาเรียกว่ามีคนหนุนหลังนั่นเองนะคะแล้วตัวท่านเองก็ลุยอยู่แล้วด้วยคำว่าเจ็ดไม้นะคะก็คือมุ่งมั่นฝ่าฟันไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆอยู่แล้วไพ่ใบนี้ก็คือการพุ่งไปข้างหน้านะคะไม่มีคำว่าถอยนั่นเองนะคะ พลังงานใบถัดไปของชาวพิจิกได้ไพ่เงินค่ะ3เหรียญค่ะเป็นเรื่องของการสร้างรายได้ หลายช่องทางก็ได้ท่านจะโดดเด่นในเรื่องของการเงินการงานจริงๆค่ะงานท่านไม่ได้มีแค่งานเดียวแน่นอนมีเรื่องของงานหลักแล้วก็งานเสริมที่ทำยอดทำรายได้ให้ท่านเป็นกอบเป็นกำค่ะ ไพ่ The High Priestess เป็นไพ่แห่งการศึกษาเล่าเรียนไม่ว่าจะเราอยากความรู้เพิ่มเติมเราก็ไปเทคคอร์สอะไรสักที่ก็ได้นะคะอาจจะบางท่านก็ศึกษาเล่าเรียนเกี่ยวข้องกับอาการออกแบบดีไซน์หรือศาสตร์การพยากรณ์ก็ได้ด้วยนะคะก็แล้วแต่ว่าชาวพิจิกต้องการไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเรียนได้และสำเร็จนะคะและยังแปลว่าท่านเป็นคนมีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ พลังงานอีกใบค่ะเป็นไพ่ Victory ค่ะ Six of Wands นะคะ6ไม้เท้า ปลายทางแห่งฝันสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ค่ะไพ่ใบนี้นะไม่ว่าท่านจะ ทำอะไร ในที่สุดแล้วมันก็ถึงคราวที่จะประกาศความสำเร็จนั่นเองนะคะมีชื่อเสียงแน่นอนไพ่ใบนี้หรือบางท่านกำลังมีแผนที่จะ โยกย้ายที่อยู่อาศัย หรือย้ายประเทศก็ได้หรือย้ายที่ ทำมาหากินอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นหรือท่านไปสอบอะไรก็ สำเร็จสอบงานราชการก็ติดได้ด้วยนะคะแต่ถ้าแปลในเรื่องของความรักนะคะใครก็ตามที่รอคอยคนรักจะกลับมานะคะราชินีพระจันทร์กับหกไม้มันหมายถึงคนที่ท่านรอคอยกำลังจะกลับมาหาท่านแล้วท่านรอได้นะคะ รอความหวังที่แบบ ความหวังที่เป็นจริงอะนะคะในสิ่งที่เราคิดเราหวังกับคนคนนี้ไว้ว่าเขาจะจริงใจกับเราไหมจริงจังกับเราไหมเดี๋ยวทำไมไปไปมามาเดี๋ยวหายเดี๋ยว กลับไปกลับมาอยู่งั้นน่ะคือมันยังไม่มั่นคงแต่แล้วในที่สุดเขาคนนี้ก็ตัดสินใจเลือกท่านและมั่นคงกับท่านที่ไพ่หกไม้เท้านะคะพลังงานไพ่ใบถัดไปที่จะเป็นเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับชาวพิจิกค่ะ เป็นไพ่ พระสังฆราชค่ะไพ่ใบนี้ก็คล้ายๆกับไพ่เดอะ High Priestess นะคะเป็นเรื่องของเซนส์เป็นเรื่องของ สิ่งลี้ลับที่เหมือนกับช่วยเหลือเกื้อกูลท่านอยู่ท่านเป็นคนใจดี เป็นคนคิดดีทำดีนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมคุ้มครองดวงชะตานะคะใครคิดร้ายจะแพ้ภัยตัวเองและไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนซะด้วยนะคะ ไพ่หกเหรียญค่ะท่านเป็นคนมีเมตตานะชาวพิจิกท่านใจดีชอบทำบุญชอบช่วยเหลือคนอื่นพลังบุญที่ท่านทำไปเนี่ยนะคะมันก็จะยิ่งตอบแทนท่านมากขึ้นเท่าทวีคูณนะท่านให้ไป100กลับมาเป็น200เลยค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเบิ้ลเบิ้ลเลยค่ะในเรื่องของโชคลาภก็ได้ด้วยนะคะ พลังงาน5เหรียญค่ะ5เหรียญอาจจะแปลว่าความวิตกกังวลอันจะเกิดขึ้น เรื่องอะไรนะคะ6ถ้วยค่ะนะคะอาจจะเป็นเรื่องของลูกน้องบริวารนะคะถ้าท่านทำธุรกิจลูกน้องท่านอาจจะมีเกณฑ์ที่จะลากลับบ้านไปเยี่ยมบ้านเขาท่านจะต้องมีตัวสแปร์ลูกน้องไว้นะคะเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าแทนงานกันได้ไม่งั้นท่านจะวุ่นวายพอสมควรในเรื่องของลูกน้องบริวารนะท่านเป็นเจ้าของธุรกิจหรือถ้าทำงานในองค์กรแต่ท่านมีผู้ อยู่ใต้บังคับบัญชาของท่านเนี่ยท่านต้องดูดีๆนะถ้าขาดเขาเนี่ยท่านต้องเตรียมแผนไว้ดีๆว่าท่านจะหาใครมาแทนเขาเพื่อให้งานท่านผ่านไปได้ซึ่งมันก็ผ่านอยู่แล้วแหละเพราะมันเป็นไพ่แปดไม้เท้านั่นเองแค่อาจจะวุ่นวายในเรื่องของลูกน้องบริวารหรือใครมีบุตรนะคะชาวพิจิกอาจจะแปลว่าท่านอาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องจ่ายค่ารักษา โทษทีค่ะค่าเรียนนะค่าเรียนค่า เล่าเรียนของลูกก็ได้ลูกอาจจะไปเรียนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็มีนะคะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการศึกษานะคะก็คือไพ่พระสังฆราชเป็น เรื่องของการเล่าเรียนนั่นเองนะคะ หรือจ่ายค่าที่พักของลูกหอพักอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคะที่จะเกิดขึ้นหรือบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยก็ได้ด้วยนะคะไพ่5เหรียญนะคะ ขอเปิดเพิ่มอีก5ใบค่ะมีเรื่องราวอะไรที่จะเกิดขึ้นอีกกับชาวพิจิกนะคะ ไพ่ใหญ่ขึ้นมาเลยค่ะไพ่ Major The Sun ขึ้นมาชื่อเสียงความสำเร็จนะคะ ใบถัดไปค่ะราชาดาบท่านจะได้รับการผลักดันสนับสนุนจากผู้ใหญ่นะคะมีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งถูกโปรโมทนะคะ หรือธุรกิจของท่านมีเกณฑ์ขยับขยายเติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะอาจขยายไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้นะคะไพ่อัศวินถ้วย ขออีก2ใบนะคะ ไพ่เด็กถือดาบนะคะใบสุดท้ายค่ะ ไพ่สี่ดาบนะคะถ้ามองไพ่เด็กถือดาบกับสี่ดาบอาจจะแปลว่า เมื่อท่านทำอะไรสำเร็จแล้วเนี่ยสองใบเนี่ยมันถึงเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายก็ได้ค่ะอาจจะแปลว่าลาพักร้อน พักผ่อนบ้างอะไรประมาณนี้เพราะเราทำมาเยอะแล้วเนี่ยมัน success มันสำเร็จแล้วพอถึงช่วงหนึ่งเราอาจจะเบรกอาจจะ relax ผ่อนคลายเพื่อชาร์จพลังงานให้ตัวเองก็ได้นะคะแต่นั่นแหละก็ยังเตือนเรื่องสุขภาพอยู่นะคะ พลังงานไพ่สี่ดาบกับเด็กถือดาบอาจจะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อนะและก็นิ่วในถุงน้ำดีต้องระวังหน่อยนะคะเช็ค สุขภาพของท่านด้วยค่ะ ขอไพ่สรุปอีก5ใบนะคะให้ชาวพิจิกนะคะ ไพ่สรุปอีก5ใบค่ะ ไพ่ราชาเหรียญเงินก้อนใหญ่มาแล้วนะคะแต่ก็มีพลังงาน9ดาบความกังวลขึ้นมาด้วยเป็นเรื่องอะไรอีก10ไม้อาจารย์มองว่าชาวพิจิกมีเกณฑ์เอาเงินไปลงทุนน่ะ นะ ค่อนข้างจะ ลงทุนก้อนใหญ่พอสมควรท่านจึงค่อนข้างเครียดและหนักใจว่ามันจะสำเร็จไหม2ใบนี้จะเป็นคำตอบนะคะไพ่7เหรียญอีกใบค่ะ เป็นไพ่ Justice โอเคนะคะถ้าเป็นเรื่องนำเงินไปลงทุนนะคะผลประโยชน์นี่งอกเงยแน่นอนค่ะ7เหรียญเห็นไหมคะเหรียญหรือผลไม้เต็มต้นเลยเพราะฉะนั้นไพ่ Justice จึงแปลว่าให้ท่านตัดสินใจทำได้นะคะหรือถ้าเป็นเรื่องของ ความรักนะคะพูดความรักด้วยเนาะมันคือความผูกพันไม่ว่าท่านอาจจะมีปัญหากันบ้างนะคะคำพูด นะคะความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันหรืออีกฝ่ายหนึ่งก็ทำงานบ้างานจนไม่มีเวลาให้อีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นไปได้แต่ถึงยังไง ท่านก็ยังรักกันยังครองคู่กันไม่ได้แปลว่าเลิกนะคะไพ่10ไม้มันแปลว่าความผูกพันและผูกพันแบบยาวนานและถูกต้องตามกฎเกณฑ์กติกาของสังคมของกฎหมายเป็นความรักที่เปิดเผยนั่นเองนะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอสรุป ด้วยไพ่ชุดนี้นะคะ พลังงานไพ่สรุปว่ายังไงนะคะไพ่บอกว่าออมสินก็เหมือนการเก็บออมนะคะ แล้วก็ไพ่บอกว่าความพร้อมนะคะ ถ้ามองเนี่ยสองใบนี้จะแปลว่าท่านค่อยๆเป็นค่อยไปในการเริ่มต้นอะไรนะคะ จากเล็กไปใหญ่นั่นแหละค่ะแล้วก็มีการ วางแผนวางโครงสร้างนะคะในสิ่งที่ตัวเองจะทำนะคะ ความแข็งแกร่งค่ะท่านมีพลังมีความสามารถนะคะที่จะทำได้อยู่แล้ว ประสบความสำเร็จสามารถทำงานใหญ่ได้อยู่แล้วนะคะ บอกว่าเจ้าสำราญแปลว่าท่านจะมีความสุขค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันสำเร็จก็ทำให้เรายิ้มได้แบบมีความสุข แบบยิ้มแบบพลังเปิดมากเลยค่ะไพ่ใบนี้นะคะ แล้วก็บอกว่าร่ำเรียนแต่นั่นแหละท่านก็ยังเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรอย่างเงี้ยเห็นไหมชอบศึกษาเล่าเรียนชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาต่อให้ท่านจะประสบความสำเร็จแล้วนะคะชาวพิจิกท่านก็ยัง ขยันที่จะศึกษาความรู้เพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลานั่นเองใบสุดท้ายบอกว่ายังไงแน่วแน่ค่ะมันแปลว่าท่านมีความแน่วแน่มีความตั้งใจจริงเป้าหมายอะไรที่จะทำไม่มีวันที่จะเปลี่ยนใจไม่ สำเร็จ ไม่เลิก แบบนั้นเลยก็คือต้องสำเร็จต้องชนะเท่านั้นนี่ก็คือชาวพิจิกนะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ